สวัสดีค่ะ พบกับช่องไอกาอิของเรานะคะ ตอนนี้ช่องไอกาอิของเราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่านะคะ
เย้
เรามาทำอะไรกันเนี่ย
เรามาซื้อของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่
ใช่
ทำไมอ่ะ มีลูกเล็กเหรอ
ไม่ใช่
หรือยังไง
ของเล่นในที่นี้ก็คือแบบของเล่นในการทำช่องของเราแหละอืม
อ๋อ เออ นั่นน่ะดิ ฉันก็ว่าแล้ว แล้วเราจะมาซื้ออะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอก เราเราเข้าเข้าไปเลยดีกว่า
อ้าว
แล้วให้คนดูลุ้นเอา
นี่คือให้ฉันขับรถพามาแล้วก็ไม่บอกอีกต่างหาก
ใช่ ไม่บอก แค่บอกว่าพามาซื้อของเล่นหน่อย
อ้าว อ๋อ โอเคได้
โอเค
ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าของเล่นใหม่ของช่องเรานั้นจะเป็นอะไร
ใช่ไป
ไปกันเลย
แต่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 
ก็จะเป็นหน้าห้างนะคะ
เขารู้แหละไม่ต้องบอกหรอก
ไม่ใช่จะบอกว่ามันต้องมีจุดคัดกรอง
อ่า เดี๋ยวนะ
นะคะเชิญค่ะนะคะ
ใส่ไหมก่อน
ก็จะมีกล้องวงจรเครื่องสะกด
อันนี้
ผ่านไหมคะอุณหภูมิ
ผ่านค่ะ ที่ไม่ผ่านคือสมองค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นไม่ใช่ชั้น จี นะเขาเรียกว่าชั้นหนึ่งปะ
ใช่ชั้นจีมันข้างล่าง
โปรโมทร้านไหมคะโปรโมท
ไม่ค่ะ เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เรา
ก็เห็นแบบว่าคนรู้จักทำงานอยู่ไงนึกว่าต้องไปโปรโมท
อ๋อ เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เราค่ะ
ใครที่อยู่แถวแบบว่าปริมณฑลหรืออะไรแบบนี้นะคะ
อ่า
มาเดินได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ก็ที่นี่ก็มีกี่ชั้นอะถึงชั้นได้เนาะ
ข้างล่าง
เออสถานที่ก็จะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ว่างอยู่ ลองมาเดิน
เดินอย่างเดียวค่ะ เพราะไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ไม่มีตังค์เราไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ ตอนนี้ต้องใช้เงินตัวเองไปก่อนนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น
มันคือการลงทุน
อันนี้ชั้นอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันก็ไม่รู้
<laughs> ชั้นสองชั้นสอง
อ๋อ ชั้นสอง ชั้นสองก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก
มือถือ
อุปกรณ์ไอทีอะไรแบบนี้นี่นะหมุนกล้องหมุนกล้องเลยค่ะ
ใช่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่าหมุนกล้อง
เห็นไหมคะ มีเยอะมาก จะมีพวกบานาน่า
กล้วย มีกล้วยขาย
พวก ไอไอ โอ้ยมีเยอะเจมาร์ทเยอะมากบิ๊กคอมเมล่าก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไอทีทั้งหมดนะคะชั้นนี้อ่ามีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ไป
เราไปที่ไหนเนี่ย
เอาเราเราเรามาหยุดชั้นนี้แสดงว่าเราต้องซื้ออะไรเกี่ยวกับไอทีแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ได้บอกเลยแค่แนะนำว่าชั้นสองอ่ะ
อ๋อ ชั้นสอง
เกี่ยวกับ อุปกรณ์ไอทีทั้งหมด
อ่าแต่เราก็มาชั้นนี้แหละ
เอาเหรอเอาจริงๆคือเรามาชั้นนี้เหรอ
<laughs> ใช่เรามาชั้นนี้แหละ
ตื่นเต้นนึกว่าไปอยู่พวกเสื้อผงเสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้
ว่าของเล่นใหม่เรา
เอาเหรอนึกว่านู่นโซนโซนเนี่ยเครื่องเล่นตรงนู้นเห็นไหมนึกว่าจะพาไปเล่นตรงนู้น
พี่แอมหน้าใหญ่มากเลยอยู่ใกล้กล้องมาก
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป
สรุปเราจะไปตรงไหนเนี่ย
ไปทูช็อปค่ะ
เอาเหรอเราไปทูเหรอ
ไม่พอดีมีโปรโมชั่นได้กินกาแฟของทูช็อปฟรีไง
จริงว่า
ก็เลยจะไปกินไม่ใช่
คุณมีบัตรคุณมีบัตร True Black Card เหรอคะ
ไม่มีค่ะ
เอาเหรอ
แต่พอดีในในแบบใช้ซิมทูไง
อ๋อ คุณก็เลยคิดว่ายังไงได้กินกาแฟแน่นอน
ใช่ บ้า เราเฉลยเลยดีกว่าวันนี้เรามาซื้ออะไร
เรามาซื้ออะไรอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันนะ ยังไม่รู้เลยนะยังไม่รู้ตัวเลย
ไม่เรา
เหมือนว่าเป็นคนขับรถให้อ่ะวันเนี้ย
เรามาซื้อ ใช่แล้ว เปลี่ยนไงเปลี่ยนกับพี่เนท
เอาเหรอ
วันนี้เรามากันที่ เย้ ทูช็อปค่ะ
ทู ทู อะอะไรอ่ะมาซื้ออะไรอ่ะก็เห็นมีมือถือเบอร์มงคล
อืม
แล้วก็อะไรอ่ะ
ก็บอกว่าเราจะมากินกาแฟเฉย
เอาเหรอที่นี่ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ๆอ้าว
ก็มีแต่พนักงาน
นี่ร้านกาแฟอยู่นี่
อ๋อเหรออ๋อเออเออ
เราจะมาซื้อ
ไหนอ่ะ
โทรศัพท์ใหม่
จริงเหรอ
จริง
เราซื้อรุ่นอะไรอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะ นี่เห็นไหมเขามีโปรโมชั่นเยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งซัมซุง vivo oppo อันนี้เป็นอะไรอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
เรียวมี
อ๋อเออ เนี่ยแหละหลักๆก็มีประมาณเนี้ย แล้วเราจะซื้อรุ่นไหนยี่ห้อไหนอ่ะ อันนี้ Galaxy Note ยี่สิบ
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
โอ้ อันนี้ปกติ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยใช่
ลดครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งเนี่ย
ลดครึ่งนึงแต่ว่าติดโปรไง แต่ก็ถือว่าถูกนะเพราะว่า ถ้าคนที่เขาใช้รายเดือนอยู่แล้วอ่ะเนาะที่เขาแบบ
ใช่
เล่นเน็ตโทรอะไรแบบเนี้ยมันก็คุ้มอ่ะ
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปมีอะไรไปดูกัน อย่างแรกเราเดินมาก็จะเจอไอโฟน
ร้านกาแฟทางนี้ อ๋อไม่ใช่ ถามว่าเราซื้อไอโฟนไปใช้งานแบบนั้นได้ไหมไม่ได้
สรุปคุณคุณจะมาซื้อยี่ห้ออะไรนะรุ่นอะไร
เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
เริ่ม
โอเคค่ะ ตอนได้จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินนะโอเคค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ True Shop นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมา ที่บอกว่าตอนแรกคือจะมาซื้อของเล่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ที่พาฉันให้ฉันเป็นคนขับรถอ่ะ
<laughs>
เออ
โอเค ซึ่งตอนเนี้ยไอตัวที่เราเคยดูมาก่อนอะ
<laughs> อ่ะฮะ
มันถึงเวลาเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นช่วงเวลาที่เปิดจอง
อ๋อ
นะคะ เปิดจองนะคะ อันนี้มันจะเป็นตัว Xiaomi นะคะ Mi หนึ่งศูนย์ T Pro เป็นรุ่นห้าจี
อืม หน้าตาเป็นไงอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ละนั่นนั่นเธอเธอเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่เหรอเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
น่ะน่ะซูมซูม
เห็นไหมเห็นไหมนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะซูมใกล้ไม่ได้แบบจอชนจออ่าอ่าโอเคชัดแล้ว
อ่า โอเค อันนี้
อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้
คือตัวนี้นะคะ เปิดจองนะคะที่ True Shop นะคะ แปดตุลาถึง
อืม
สิบห้า ตุลา
โอเค
ซึ่งจะได้เครื่องหลังวันหมดจองอ่ะ หนึ่งถึงสอง วัน
อือหือ
ถามว่าทำไมเราถึงเลือกตัวนี้นะคะ
อ่า
เพราะว่า เพราะว่านี่นี่เพราะว่าหน้าจอมันมีขนาดใหญ่มาก
เพราะว่ามันถูกอ่ะไม่ใช่ <laughs> อ๋อ
ใช่ใช่ มันถูกด้วย
อ๋อนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งใช่ไหม
น่าจะใช่ปัจจัยหนึ่งที่ว่ามันถูก
อ๋อ โอเค
แล้วหน้าจอมันถูก มันถูก หน้าจอมันถูกมาก
<laughs> ไม่ใช่หน้าจอไม่ถูกดิ
หน้าจอ หน้าจอมันใหญ่มาก
อ่ะฮะ
คืออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว
อืมถ้าเปรียบเทียบอ่ะเทียบกับอะไร iPhone Pro Max อะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเท่ากันไหม
ประมาณนี้ป่ะของพี่เท่าไหร่อ่ะ
Pro Max เหมือนกัน
อ่า
แต่จำขนาดจอจอไม่ได้
ประมาณหกนิ้ววะ ใช่ไหม
เออประมาณนั้นแหละหกหก
อ่าแล้วมันเป็นระบบปฏิบัติปฏิบัติการ Android ล่าสุดก็คือ
อืม
Android สิบ
อ๋อทำไมมันจะเร็วเหรอหรือว่าไงอ่ะมัน
ไอเรื่องไอเรื่องเรื่องระบบปฏิบัติการไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็
แต่รู้ว่ามันเป็นล่าสุด
ใช่ แต่แล้วก็ ซี พี ยู อ่ะ Snapdragon แปดหกห้า ซึ่งตอนนี้ถ้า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 จำไม่ผิดนะล่าสุดมันจะมี
อืม
แปดหกห้า Plus ซึ่งมันอยู่ในซัมซุง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นรองลงมานิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วกล้องคือกล้องหลังกล้องหลัง
กล้อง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 
กล้องหลังมันมีสามตัว
อ่าฮะเหมือน iPhone เลยนี่
ใช่สามตัว
อ่าฮะ
ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยแปดล้านพิกเซล
อืม อ่าฮะ
ละเอียดไปปะ
ละเอียดมาก
ตอนที่สองอยู่สิบสามล้านพิกเซลนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งห้าล้านพิกเซล
อืม
ส่วนกล้องหน้ากล้องหน้าคือแบบเยอะกว่า iPhone นะกล้องหน้า iPhone เท่าไหร่
อุ้ยฉันจำไม่ได้ฉันซื้อมาอย่างเดียว
แต่กล้องหน้าของไอตัวเนี้ย มันอยู่ที่ยี่สิบล้านพิกเซล
หรอ
คือมันจะเนียนมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม เอาอย่าง เอาอย่างนี้ดีกว่าที่ตอนที่เราได้เครื่องแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า
ใช่ เราต้องรอว่าเราได้เครื่อง
มันมันเออว่ามันจะขนาดไหน
แล้วก็ ความจำอะแรมแปด
อือหือ
แล้วก็รอมสองหกสองห้าหก
อ่าฮะ
แบตอะห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยไม่ใช่ห้าพัน
ห้าพันมิลลิแอม
เออคือแบตมันจะอึดทน
แต่คือ ใช่ แล้วก็อันนี้คือเป็นแบบว่า
อยู่ได้นาน แล้วสายชาร์จหัวชาร์จพวก super charge ปะ
ใช่เป็นไฟชาร์จด้วย
โอ้ยคือดีงามมากอ่ะอันเนี้ย
เป็น ไม่รู้นะ อันนี้เขาเขาเขียนมาว่าเป็น flash charge น่าจะเร็วกว่าปะ
flash charge จริงเหรอ
ใช่
มีเร็วกว่า super charge อีกเหรอ
น่าจะใช่
หรอ
แล้วส่วนเออเขามีจองไอ้นี่นะ ให้จองแบบเปิดเบอร์ใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบโปรโมชั่น
คือพูดง่ายๆ คือแบบว่าโปรเขาเยอะมากแพรวพราววิบวับเลย
ใช่ แล้วก็จะมี ใช่แล้ว
อืม
ก็ตามตามแบบว่าที่เคยแบบเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็เครื่องใหม่อ่ะ ก็คือแบบถ้าเราเลือกโปรเน็ตสูงอ่ะตัวเครื่องก็จะถูกใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
คือง่ายๆ ไปดูที่หน้าเว็บ True
ใช่หน้าเว็บทรู
อ่า เขาจะมีบอกโปรอยู่บอกแพ็กเกจอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ถามว่าทรูเป็นสปอนเซอร์เราเหรอเปล่า
ไม่ใช่ที่เรา
เป็นเพราะเราเราเลือกทรูเพราะว่าเราอะไปหน้าบ้านลุงพลใช่ปะ
อ่าฮะ
เราใช้ทรูแล้วมันเสถียรดี
อ๋อ
นอกจากว่าวันที่ฝนตก
อ๋อ
ถ้าวันไหนที่ฝนตกนะคือมันแบบว่า หมุนมาก
เฮ้ยแต่เอาจริงๆทูพี่ก็ใช้อยู่นะคือเขาเขาเขาก็ดีนะจริง
ใช่หนูก็เปลี่ยนมาใช้ทรูเหมือนกัน ใช่แล้ว
คือเรื่องเน็ตเรื่องโทรอะไรไม่ค่อยมีปัญหานะ
ทรูต้องเข้าแล้วปะ
ฮะ
ทรูต้องเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เราแล้วปะ
ทัวร์หรือทูหรือทัวร์
ทรูทรูมูฟ
<laughs> เหรอ ฉันว่าทัวร์น่าจะลงมากกว่านะ
ใช่ งั้นเรา งั้นเราแบบว่าเข้าไปทำการจองกันเลยดีกว่า
อ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายใน True Shop นะคะ ก็จริงๆแล้วคือเขาก็จะมีแบบว่าสินค้าหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น iPhone อ่า ตอนนี้ล่าสุดก็จะเป็นตัว สิบเอ็ด Pro Max นะคะ อ่า นี่ สิบสอง ยังไม่เข้านะคะ ใครที่สนใจ สิบสอง ก็ติดตามข่าวแต่เห็นล่าสุดว่าประมาณวันที่ สิบสาม ตุลานะคะ อ่า ค่ะ นี่ มีเยอะ มีเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น อ่า พวก iPad เอ่อ Apple Watch อะไรแบบนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก ซัมซุง อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกคือที่ True Shop ก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ให้ชม นี่ Oppo แพ็กเกจก็ ดูที่หน้าเว็บหรือว่ามาดูที่ True Shop ได้เลย หัวเว่ย vivo โอเค ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอลาลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำการจองเครื่องก่อนละกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอกาอิด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพลาดคลิปดีๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ